ทำไมไอตัวละครเนี้ยมันถึงมีเกลื่อนกันจังครับทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะ คือมองไปซ้ายหรือมองไปทางขวาเนี่ยก็มีแต่คนเล่นไอตัวละครเนี้ยคุยจิโยฮา number เก้าไทเอสนะนี่ มันเป็นตัวละครจากกิจกรรม collab ของ NieR Automata นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ผมไปดูมาแล้วว่าทำไมมันถึงได้ง่ายเว้ย มันมีเทคนิค เทคนิคเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ chipset แนะนำสำหรับกิจกรรมใหม่ NieR Automata นะ เอาพูดตามตรงเลยกูยังไม่กดเข้าไปดูหรอก แต่เดี๋ยวเราจะมาอ่านข้อมูลหาข้อมูลตรงนี้กันดีกว่า เซตสำหรับการทอยลูกเต๋าให้ได้ หก แต้มขึ้น เหมาะสำหรับเดินให้ครบเพื่อได้ของรางวัลนะ เออ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็รับไอ้พวกนี้ไปหมดแล้วแหละ เนี่ยต้องมาของวันนี้ยังไม่ได้เล่นนะ คือแบบเป็นศูนย์เลยเป็น zero เลย นี่เขาบอกว่าให้ให้อันนี้ไฮโลบูทเนี่ยไฮโลบูทแล้วกูเอามาจากไหนอ่ะผมต้องทำยังไงอ่ะคนดูผมผมถึงจะได้ ผมต้องไปเล่นเหรอ ถ้าผมทอยไปเนี่ย ผมมียี่แปดได้ห้าได้ห้าสองสองสามสี่ห้าไปต่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโหแม่งต้องเดินสี่รอบเลยกูเพิ่งอ่านเหี้ยนี่แต่นี่คือผมไม่ได้สวมใส่อะไรนะ ผมก็ได้รอบแรกก็ได้ห้ารอบต่อไปก็ได้หกมีโอกาสนะว่ายี่สิบหกครั้งเนี่ยเราน่าจะเดินครบ ไปต่อห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หนึ่งไอ้เหี้ยไปต่อห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเราเนี่ยผมไปกี่รอบอะจำไม่ได้แต่ว่าไปนิดเดียวเองนะมันได้ครบหนึ่งรอบแหละเราต้องครบสี่รอบถึงจะได้ตัวละครไปหนึ่งสองโอ้สามสี่เออนี่ แล้วมันก็ขึ้นอันนี้มา เออมัน มันให้มาอันเดียวเองเหรอ ไปต่อ แล้วกูอุตส่าห์ไปดูช่อง TikTok พี่ลีโอนะ บอกมีเซตแนะนำ
A few minutes later.
มาหกหกก็หกก็โอเคแล้ว ลูกเต๋ามันมีหกหน้าอยู่แล้วนะ ได้เลยไหมเนี่ย โอ้ ได้เลย damn เล่นหนึ่งวันได้เลยครับ ไอกิจกรรมนี้แม่งง่ายกว่า ไออะไรนะ เส้นทางอัศวิน เส้นทางทางเดินอัศวินอีก แม่งไออันนั้นแม่งต้องสามัคคีกัน มันต้องมีเพื่อนเยอะจริงๆ เกลื่อนเลยนะ ผมเห็นคนใช้เกลื่อนเลย แปลว่ามันได้ง่ายจริงเว้ย รับของนะบุ้มนี่แหละ ไฮไลท์แหละ อ้าว ไม่ได้โหลด ขอโทษที โหลด skin ว้าวว้าวโคตรหล่อโคตรเสียว เอาไปลองกันดีกว่า
กูไม่จมปลัก I'm not stuck with เรื่องอดีตตัวเรื่องใน part ที่ผิดพลาดเรามาเรียนรู้ back to high school. I'm so fucking fresh, but now I'm chasing my dreams, fighting with the demon within me. I'm not changed กูก็ยังคือ old me มึงก็รู้ว่าในกรรม dirty เอาไปล้างเพราะมันเป็นเหมือนกับขี้